สวัสดีครับผม สวัสดีแมวบางปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนีย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ปูขะแม Channel ครับ มี เมนูเด็ดมาฝากครับผมเป็น ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอครับ หมูยอเอามาจากอุบลครับผมที่เด็ดเลย มาเบิ่งส่วนผสมกันครับผงนัวใส่ไป น้ำตาลครับ ใส่ไป น้ำปลาครับ ทีเด็ดขาดบ่ได้ครับผม น้ำกระเทียมดอง ต่อไปครับบักนาวครับผมบีบไปเลยครับตามใจชอบเลยครับ น้ำมะนาวน้ำมะนาว อันแถวบ้านเขาก็สิเอิ้น โกรยบอกภาษาเขมรบอกภาษาเขมร เขมรสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ โกรยโกรยแปลว่ามะนาว ปูขะแมมักสมครับ ใส่หลายๆเลยน้ำบักนาว อืมเป็นไงครับสีสัน น่าทานวะครับ โอ้สำนีก็หอมแล้วครับผม ต่อไปครับใส่ หัวหอมใหญ่ครับหอมหอมหัวใหญ่ครับ ใส่ไปเลย สมุนไพรทั้งนั้นครับ มะเขือเทศครับผม ใส่ไปเลยดีเพื่อสุขภาพ ทีเด็ดครับผมได้หมูยอมาจากเมืองอุบลครับทีเด็ดเลยแล้วก็หมูสามชั้น ซอยบางๆครับซอยบางๆตอนน้อยๆ หมูเอามาฝากครับจากเมืองอุบล ก็เลยจัด ยำแซ่บๆเลยครับผมให้พี่น้องได้รับชมครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เห็ดเข็มทองครับ เห็ดเข็มทองลวกครับผมแล้วก็วุ้นตามด้วยวุ้นเส้นครับ นี่ หัวใจมันยุ่งนี่ครับ วุ้นเส้นคลุกเข้าให้เข้ากันครับผม ผสมเลย นี่ได้เชฟมาจากศรีสะเกษอีกแล้วครับผม กับแม่ศรีสะเกษครับ เป็นเชฟครับผมมื้อนี้ แต่ว่าปูขะแมตากล้องครับ เฮ็ดบ่เป็น <laughs> สุดท้ายแล้วครับผม ใบขึ้นช่ายซอยครับผมโรยหน้าลงไปครับ นี่ เป็นอันเสร็จแล้วครับผมยำครับผม ยำหมูยอเมืองอุบล ใส่เห็ดเข็มทองใส่วุ้นเส้น พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมรับประทาน จัดไป พร้อมเสิร์ฟครับผม อืม เป็นไงครับเพื่อนๆสีสันน่าทานมากไหมครับ อืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ปูขะแม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ กันต่อไปครับพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ช่องปูขะแม Channel ด้วยนะครับผม อืม